ลิดจะไปยามและไปถามเพิ่นเนาะว่าอาการของเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่พี่น้อง ไปไปสอบถามเพิ่นก่อน นี่พี่น้องเอ้ยเหือนเพิ่นนะหมูเพิ่นนี่ยาพี่น้องบริจะไปให้เพิ่นเนาะเต้าเสาซองแรงซองนี่บ่อันบาร์เม็ดมาโลเด้อบรางบาร์เม็ดออกให้นะสร้างจ้องอะไรมีแต่พยายามกินยานี่แหละกินเสาแรงเนาะให้มันหายดีปกติพี่น้องนี่ยาเนาะจากสบายดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาวลิดเด็กดอยอีกครั้งพี่น้องเอ้ยตอนนี้บาวลิดอยู่ที่หมู่บ้านเก่าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยบาวลิดจะมาอัปเดตอ่าและจะมาทายน้าสาวเพิ่นเนาะมื้อนั้นเพิ่นเจ็บป่วยหั่นนะพี่น้องบาวลิดจะเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้มันหายเจ็บป่วยดีแล้วบ่มื้อนี้บาวลิดจะมาถ่ายและอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งอีกครั้งเนาะหลังจากบาวลิดให้ยาให้เพิ่นกินมื้อนั้นพี่น้องว่ามันกินยาตอนนั้นมันหมดแล้วบ่เนาะคือเห็นตอนนี้นี่มันอยู่แล้วพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งแล้วเนาะมันได้ออกและออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วพี่น้องมื้อนี้บริจะไปยามและไปถามเพิ่นเนาะว่าอาการของเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่พี่น้องโอเคเนาะเฮาไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยนี่เลยเนาะคุณและเพื่อนเพิ่นพี่น้องเพื่อนเพิ่นเนาะไปไปสอบถามเพิ่นก่อนสบายดีผู้บ่าวโอ้ไปพี่น้องมาต่อ อี พี สองเนาะนี่พี่น้องเอ้ยเหือนเพิ่นนะหมูเพิ่นมาจ้องเหรอมาเขาเซิกอีเมีย
โอ้ยานาแลให้กะโลนี่รึสะเสะสะเสะอะไร
บบาร์บบาร์โลมาโลหอยา
ฮัลโหลเออควรสงาสังไอ้มวยยังเตอ
อืม ย่างใส่มือเนาะ
อืมไอ้มวยยังไอ้มวยยัง
คอยอีมาเนาะ
อ่าอีไอ้มวยโลบาไอ้มวยบารา
เอ้มุยอยากยาเสิร์กอีกลากมาอีกลากมาโลก็แล้ว
อ่าไอ้ไตโลงา
คอยให้ยามือนั้นพี่น้องสองแผนเนาะยาดีเจ็บหัวกับยาดีเจ็บท้องพี่น้อง
นี่ก็
เพิ่นว่ายังบ่ทันเศร้าเจ็บเนาะตายยาอาจารย์อสอหรอมาเอาให้เพิ่นเอายาก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ทันเศร้าเจ็บเนาะบ่ลิคิดว่าเพิ่นเศร้าเจ็บแหละเพิ่นว่ายังบ่ทันเศร้าพี่น้องนาบ่น่าละโกยาอ่าอันนี้ก็ยุ่นกับมันนี่อักอะนี่ยาพี่น้องบ่ลิจะไปให้เพิ่นเนาะ
ไหน
อ่ามื้อนั้นให้เทื่อหนึงเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าบ่เศร้าเนาะ
เอาก็ เจอดีมอยเอซาคำเบอร์จิวอดี
นี่ยานี่เออ
ใต้นะโลบ้าน
อันนี้นี่ปลาร้าเนาะ
อีเขาอีรวนก็ก็เอื้องลิต
ปลาราอันนี้ปลาราเนาะ กินเสา เสาซองแรงซองนี่ บ่อันบาร์เม็ดมาโลเด้อบรางบาร์เม็ดอ๋อไอ้น่ะ
อ๋อ
สร้างจ้องอะไร โล
คือเป็นงานโลกเราจะคือจะโล
เพิ่นเจ็บหัวพี่น้องยังบ่ทันเศร้าเจ็บนะ
ไอ้หน้านา
ไอ้น่า
แกดี
เอ่อยาดีเสิร์กอีกลากไอ้น่ะ
นักว่า
เออไอ้น่าไอ้น่าลุ ไอ้น่าลุบารักจุไอ้น่าบาร์ลุจุเข้าบ้านไง
น่า
อืม อันนั้นยาดีเจ็บท้องพี่น้องเวลาเพิ่นเจ็บท้องเนาะแบบว่า
เติม ทีมตลอดเลยใจอ่อง
เลยต่อ ไปโรงหมอบ่ทันเพราะว่ามันไกลพี่น้องก็กลัวเอาไว้เนาะ ยาแก้ดื้อมาโลมาจืระบูดอ่ะ
อยากเลยแน่เดลิทโล จื้อฮอสอง
อันนี้ก็อำยาอย่างที่ทั่วเราเองนั่นยาที่ทั่วอีหำตูมา
อีนตุยกุยมังโน
อืม
อาวาปอที่เจลาวลิดอสดบนาอง
อืม
ตอตะมอยกะตาพุกใหญ่กะปอกมันเอาเอ เนี่ยยาก็จักยาดอ ตักตักละตักตักตัก ตออย่าถอยตออย่าถอย
อืม
ลกเฮียเอ้ย ดื้ออย่าลกดื้อดื้ออาออ
เพิ่น เพิ่นบอกความพันตัวเองพี่น้องพันบ่ดีเพิ่นว่าพันเห็นคนจะมาฆ่าตัวเองเพิ่นว่าพี่น้อง
เออดาดึงยัง อาดึงเจ้าว่า ตะมอยเล็บเสื้อกระนูนตีตาปอ เล็บเสื้อนุ้ยโจดมาตอดละซื้อตอด ไอ้โจดอะตอดคือตอตอดึงลีดอะละปอเฮียเจลเอาเอ้
อืม
อากระโดหากรึมกดอีตังตแน่แน่สะปอ
เออ
อาละล่างอ่ะโกคือ อาโกตักตักตักอะปอนุยมานุยเจดอกไม่มาเจดออีมาcái
อืม
nhỏ lụi chớ mà phải dùng mà cho từng mà chú sơ khăn này không
มาโปเซ็กเนาะ
ไอ้จันเหออะปอนะ
อืม
ปง่ายcái cô như nó tao moi như sân thâuอะปอตั้งแค่ไก่
อืม
ตีนจะเมียบอกอะปอนออปอหมจะโตนบอกอายcái conตักตักตักnóมาอีตังัดเอ้ยมาอีตังัดตักตักตักอะตุงึกงึกอะปอ ตึงทองจะตาย
อืม
เอาไอ้เจดอนายวินมาตะองไปอยู่วินมาไอ้จันนะจีมเรียงอะปอลีดอยู่ตะมอยคือ
เออ
ดื้ออายุรสเตอ อายุอายุมาอายุอายุตะออคือ อายุสเตออะปออายุคือ เอากระดึงเสือกระลอกสเตอ วีสเตอมาตะอะปอเฮ้ยหากรึมเตอกระดูอือมาอีตังัดมาอีตังัดนี่อุ้ยเตออีอะปอตะกี้อีอะปอ
อืม
เออเอาอะปอให้เจ
เพิ่นว่าตัวเองพันพี่น้องพันแบบ
เอาไปจูเออ
ตัวเองเจ็บป่วยเนาะตัวเองสลบเพิ่นว่าพันบ่มีคนเข้ามาปลุกเพิ่นน่ะ
นี่เอ้ย เปียกโตมันในนุ่ย
เพราะว่าน้าสาวเพิ่นอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย
จะโตลูกนี่ เอาละปอให้เจลห่อเอาเอง
อืม วาลิดคิดสิมาอัปเดตคิดว่าหายดีแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นยังเจ็บคือเก่าพี่น้อง ฮอดมื้อนี้นะเพิ่นเจ็บ
เอาไป
นี่มั่งกันก็คืออีมันน่ะ
อือวันดมังองตกอักเลงตบจืดจะด้วยจะเลงลี
อ๋อ ได้สี่ห้าหกมื้อแล้วพี่น้องเจ็บเนาะตั้งแต่บานดาบุญเพิ่นน่ะ
ตบจืดจะด้วยจะเลง
ก็ได้แล้วได้สองอาทิตย์ได้สิบปลายกว่ามื้อแล้วพี่น้อง
จืดจะด้วยจะละอีวตีนะฮิรฮิรอะไรย ฮาละติตราวติจิมอเอา เอาเฮกติวลเฮมจิวอง
ควันไฟ ยังบ่ทันเซาเจ็บเซาป่วยเพิ่นว่าพี่น้องเออ
อาสูตรสู้โนจะปอก็ได้ดึงพวกเตียงรุ่งรุ่งอะปอ เอานำเพออีฮะตับไลฮะกระกรวยเลยไปบัลปออีทงัดอีแน่ตะคือเอ้ยละตะลังดูตริกเอาเอ้
อืม
อาซอลเนี่ยไรเนี่ยมีจานมีอุ้ยจักตะออกมันอมนอีตะออกจักตะออกนี่ให้ยามจะเอา
อืม แล้วมื้อนี้ข้อยสิมาถามน้าสาวเพิ่นนี้เนาะพี่น้องมี
เออเอาอีโมน
คำถามหนึ่งเนาะที่ถามว่า ให้เพิ่นไปอยู่นำตัวเองเนาะเพิ่นว่าสิเบิ่งแยงเพิ่นเนาะแล้วก็ สิไปดูแลเพิ่นเนาะแล้วก็สิให้เพิ่นไปเบิ่งลูกตัวเองเพิ่นว่าเนาะอยู่แขวงเซกองเขาเจ้าบอกมาให้ถามเพิ่นเนาะเอามาฟังว่าน้าสาวเพิ่นจะตอบจะได้ อ่าตึงเดือซอดว่าใหม่มีอันนู้น
ไป
ได้ มายิงมาจันมามานาเอ็นมาโกลิสเอ็นดิสจันมาเดเอ็นเพื่อไม่ไม่ละดจันอเล็กเอ็นมาโกยเลน
nhọ chê lo la nhọ e cô ở đây mình
อืม นะ
hay cô yêu đỡ yo đời để
อืม
lọn ông cô cho na chị ta e chỗ chân ta tay ở chân ta ác chị
อืม อืม
này le ro on che on đời nó chịu được chị thằng như vậy
คือคำถามนี้ เนาะพี่น้องมี
đã chịu
เอ่อคนใจบุญผู้หนึ่งเนาะถามว่าสิเบิ่งแยง เพิ่นเนาะให้สิ
Cứ từng hai sol cho hờ tự cả hay
ดูแลเพิ่น ว่าสิให้เพิ่นไปอยู่นำตัวเองตัวเองสิเบิ่งแยง
chọc chọc e sa đi e là
เนาะ แต่ทางน้าสาวเพิ่นตอบว่า เอ่อตัวเองสิอยู่นี่เนาะเพราะว่ามันมีดิน ดอนอยู่นี่นะ
cô cho on là chỗ chân ta cái ông chân
มัน มี งัวควายอยู่นี่เนาะก็มีญาติพี่น้องอยู่นี่แน่ มาดูแลเพิ่นนะตัวเองบ่สามารถอยู่พุ่นเพิ่นว่าเนาะ ทางเซกองเพิ่นนะอันนี้น้าสาวเออเอื้อยเพิ่นให้ถามเนาะเอื้อยเพิ่นอยู่พังเซ กอง
Ôi đang hay sang nó ăn đi cô
อืม อืม
đời hay cô nhọ hay đậu chân
อันนี้กินข้าวเฮ็ดกินแล้วตินี่แจ๊ะแจ๊ะมันเนาะ
ờ na ông xe voi à bố tự cho lý
เออมันเฮ็ด กินพี่น้อง
xe voi mẹ
แกงเห็ดเนาะเพิ่นเฮ็ดมื้อนี้นะ อืม
im được chạy chen cái ông
เจ๊
ờ nhà y là cho nhà vợ
เจ๊เจ๊ปุ่ง
lê bà bọc ờ che xong
อืม
giờ mò nè
นี่เนาะบางไอ้
cho y văng nút lên nhà bơ mò cho cách nhà y nhà xác brang mà cứ lên nhà bơ cho trang phải cái đầm nhà tao ba
เนี่ยเอ เนี่ยซากอะ อืม อืม
chim sum nhà sum chim nhà chan chim mui nhà ban
อืม
par su rơi hào rập bây giờ cô jelas đó lên nhà bar nhà mò bar
อืม จกยารอแล้วนะจันยาต่อต่อ มีแต่พยายามกินยานี่แหละกินเสาแรงเนาะให้มันหายดีปกติพี่น้องนี่ยาเนาะจากเบาลิดให้เพิ่นพี่น้อง อ่านี่ก็ตอนเบาลิดเจ็บเนาะเบาลิดได้ไปห้องหมอพี่น้องเขาห้องหมอวางให้เบาลิดเนาะเรือและเบาลิดให้เพิ่นกินต่อพี่น้อง
Ada ya che au
เพื่อเซาเจ็บเซาป่วยเนาะ แต่อาการของเพิ่นยังบ่ดี
che sung che là cái đào sung ya Ti au.
ขึ้นเท่าใด พี่น้อง อืม อืมถ้ามีเวลาก็ถ้าบ่าวลิดมีเงินเนาะสิให้เขาเจ้าส่งยาให้เพิ่นอีกพี่น้อง
เออ
ยาสโลมเนาะแบบน้ำทะเลหั่นพี่น้องพอได้แข็งแรงเนาะ
อืม ยงอามาแจ้งอ่ะ
แต่ช่วงนี้บ่าวลิดก็ยังบ่ทันมีเงินคือกันพี่น้องเอ้ย
มาสเต็มหน้าไอ้คักดื้อแข้งหมอส่งก็ให้หมอผสมเยอะเริงก็จุกหวักตะจุ
อืม ยาส ยาแจ๊
ยาสเต็มหน้าไอ้
เออสเตมิน่าบ่อืม
เออสเต็มหน้าคักดื้อ
โอกาสหน้าเนาะถ้าบ่าวลิดได้มีเงินมีเงินพอได้ซื้อยาและก็
อายงเงินนาละไกทำแนงไม่ปวงอาสามเซน
สิซื้อยาให้เพิ่นอีกพี่น้องยาสมุนไพรสโลมเนาะ น้ำทะเลนะยาบำรุงให้เขาเจ้าส่งให้เพิ่นอีกพี่น้อง หอบนี้นี่บ่าวลิดยังบ่ทันมีหยังเนาะไปแต่โตพี่น้องเอ้ย ก็ให้ยาเล็กน้อยเนาะให้เพิ่นกิน
ดีดื้อละแจ้เดี๋ยวก็ได้จะส่งชโลม
ดากปูเสร็จ
อาเซดดาปูชญาชื่อร่างทรงทางอาเซดละดาปูส
อืม กินน้ำอุ่นหั่นน่ะต้มน้ำอุ่นกิน อืม
อาบูส
ช่วงนี้อากาศหนาวนะบ่ค่อย
หอยสามนวล
บ่ต้องกินดอกน้ำเย็นหั่นกินแต่น้ำอุ่นน่ะ
ถ้าคือก็จะดอส่งช่างอาเชลลิดละดาปูสมังอาช่างวัวรอยละ
อืม
ไอ้ยูเซดดากก็คือดาปูสก็ดาจากอะไรจิตละองอาเซด
อืม
ส่งดาจากก็เชลไอเซดอดิเชส เลิกจะนางเลิ
น้าสาวเพิ่นมีหมาเนาะหลายโตอยู่นี่ปโลมจอมา
ก แต่อันนา
เออหมาเพิ่นสามโตพี่น้องหมาเพิ่นอยู่ใกล้ๆเพิ่นเนาะ
นากันให้ เลิกไปพลองอีจาเลิกจะนาง
อืม อืมแล้วก็ขึ้นมามาแน่กะ
เออเออ
เบิ่งในเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เจาะเจาะโยโยนเจรนี่ก่อนตุ้งก้นเจเลย
อืม โกญสก็
เย่งตายาอย่างไงเอ็นนายก็นี่ตัวไง
เจเงินตาตาใหญ่โกสุเดสิ
ก็ได้สะ
อืม
โดนแน่เทเทแน่ฮอมุนโน
นี่พี่น้องอัปเดตเฮือนศาลเพิ่นเนาะ อืม นั่นเนาะเด้
โดยเหาะแทรัดเดปะหองตายากัญญาละดอเดปะ
นี่
ให้ก่อนเดียลปะตุยละดอยเหาะแทแทตายาให้ กัญญาแน่ดอนแน่มาเรียนโบโบมาดิตาดาอุ้ยจิ้วยังละรอยมือหอยตาจิ้วมา
นี่ออกนอกแล้วพี่น้อง นี่เฮือนน้าสาวเพิ่นเนาะ
หนูละให้
เฮือนน้าสาวเพิ่นพี่น้อง
ละให้เลยลูก นี่นุดแม่โคตรนาเลย
แล้วตามกันล่ะ บรายตาย
นักเลยล่ะลูกอากลิตเอตาเกิดจริง
อืม รักดำมันอ่ะ
เออ นี่นุดแน่เลยยังไม่ละให้เลย
นี่เบ็ดอังกะเพเนาะ
พี่ยังไม่ได้ก็โอ้ของใคร
โอ้
ไป
นี่เฮือนศาลบ้านซองอยู่นี่เนาะ
นี่เนาะโหมาจากเอามาหา
นี่แหละเฮือนน้าสาวเพิ่นคนเจ็บเมื่อกี้นี่พี่น้อง ฮ่า น้าสาวเพิ่นยังบ่ทันหายดียังเจ็บคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้บ่าวลิดก็สิจบเพียงนี้เนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พี่น้องเอ้ยถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์เนาะเอาเมื่อแต่ใส่พุ่นน่ะ เมื่อแต่ตักน้ำบ่ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยขอขอบอกเข้าใจเนาะที่เบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเอ้ยบ่าวลิดก็จะ จบคลิปที่นี่เลยพี่น้องเอ้ย โอเคเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะ